น้องชายของพ่อบ้านนะคะ ที่จริงไม่ใช่น้องชายหรอก ศักดิ์เป็นหลานชายนะคะ เขาจะเรียกพ่อบ้านว่าลุงตามศักดิ์นะคะ แต่เขาไม่ค่อยเรียกเพราะเขาเห็นอายุไม่เยอะ เขาก็เลยเรียกพี่นะคะ ได้ออกตรวจราชการชายแดนเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ตื่นเต้น ส่งคลิปมา ยั่วยวนบอกพี่ไปไหม
और नेचुरल कोई यहाँ पर ये है नहीं।
ตรงจุดที่เขายืนอยู่นี้นะ คะคือ
पाकिस्तान बॉर्डर में क्या है कि नेचुरल टाइप का तो
รั้วเขตแดน ของชายแดน
वैली वैली टाइप तो ये सब माउंटेन एरिया है ना।
อินเดียบังคลาเทศนะคะ
हम्म।
ตรงนี้เลยเห็นเห็น เป็นรั้วแบบนี้นะคะ มีตลอดแนว ระยะทางเนี่ย เอามันมีหลายพันกิโลเลยแหละ แล้วมันก็มีด่านตรวจอยู่หลายจุด
में तो आवाज़ भी नहीं आया।
เห็นไหม ฝั่งที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ยนะคะ คืออินเดีย
वो कुछ नहीं, उसमें ज़्यादा सुनाई तो घिसता है ना।
แค่ข้ามไป
बचाने के लिए बांस लगाया
ประตูรั้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นประเทศอื่นแล้วนะคะ
हटाने के लिए जो मारेंगे ना तो होता है वो, तो, तो उसे बेहतर तो बांस को जला दीजिए।
वो B S F हम और मतलब जो
เดินคงจะไม่ไหวนั่งรถดีกว่า
लैंड ऑनर्स है उसको तो मुआवजा देना पड़ेगा। ये आपका गोपालपुर से आधा
เดี๋ยวเขาจะพากันไปตรง
इतना काम कर दिया।
checkpoint นะคะ ก็คือจุดตรวจ คนเข้าออก
इसका दो पैच में काम,
รถ
ये नौ किलोमीटर और छः किलोमीटर उसका अलग बटालियन।
บรรทุก สินค้าเข้าออก นะคะ ถึงแล้วค่ะตรงนี้เรียกว่า Hilli Border เป็นด่านตรวจนะคะ มี ตำรวจทหารยืนเต็มเลย ซึ่งตรงนี้อยู่ในเขตรัฐเวสต์เบงกาลนะคะ เวสต์เบงกาลที่ส่วนใหญ่คนไทยจะรู้จักกันดี ว่าเป็นที่ตั้งของเมืองกาลกัตตาค่ะ แต่ตรงนี้ไกลจากกาลกัตตาเยอะนะคะ นี่คือชายแดนค่ะ รถไฟที่กำลังวิ่งไปนี่คือรถไฟของบังคลาเทศนะคะ ไม่ใช่รถไฟอินเดีย ทางรถไฟก็เป็นของบังคลาเทศค่ะ รถสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุมชนที่อยู่โดยรอบ ชายแดนรอบ เขาเรียกอะไรจุดตรวจ มีร้านค้า ร้านอาหาร ที่เห็นตามสภาพนะคะ
बड़ा महंगा देते हैं। तो ठीक लगा लो। अब चार पाँच
มีมะพร้าวขายด้วย
कितना लेंगे?
ใส่จักรยานมา ไม่ได้มีเป็นรถเข็น ตรงนี้นะคะ จะเป็นด่านตรวจ ทหารจะยืนถือปืนคุมอยู่ ทั้งคนทั้งรถนะคะ จับเช็คหมด ต้องมีหนังสือเดินทาง มีวีซ่าถูกต้องตามระเบียบนะคะ ถึงจะผ่านได้ แล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ระหว่างรอก็นั่งดูรถไฟวิ่งผ่านไปเรื่อยๆ มีมาเป็นระยะระยะนะคะ แต่ไม่ถี่เหมือนกับรถไฟอินเดีย น้องคนนี้ค่ะ ที่เป็นคนถ่ายคลิปมาให้ ถ้าคนเคยตามคลิปที่บ้านแม่หญิงก็จะเคยเห็นเขาบ้างนะคะ ในบางครั้ง ตรวจนี้เขาจะปีนขึ้นไปตรวจข้างบนด้วยนะคะ ว่าสินค้าอะไร เปิดถุงเปิดผ้าคลุมหมด เราจะใช้เวลาค่ะ แล้วตรวจเอกสารด้วย ตรวจจนเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วถึงจะปล่อยให้ผ่านได้ เนี่ยค่ะ ผ่านแล้วนะคะ ไปได้
अच्छा, फटक बंद
เพราะส่วนใหญ่คนที่จะผ่านด่านพวกนี้ มักจะเป็นรถ บรรทุกสินค้า
उधर से कुछ इधर नहीं आता है।
ซะส่วนมาก
अच्छा,
ส่วนคนที่จะผ่านด่าน เนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ใกล้ละแวกแถวนั้น
प्रोडक्ट होता है।
คือต้องการจะเข้าไป ทำอะไร
उधर कुछ खास नहीं आता है, क्योंकि इधर कुछ देखने जा रहा है, उधर से तो कुछ आ नहीं रहा है।
ไปไปมามา ที่บังคลาเทศนะคะ เขาก็ถึงจะไป
और कहीं पॉइंट है क्या
เพราะโดยส่วนใหญ่คนที่จะไปแบบไปเที่ยวท่องเที่ยวเนี่ย เขาไม่มาทางนี้หรอกค่ะ เขาจะไป
लेकिन हिली बस यही है।
เครื่องบิน
अच्छा,
ไปทางอากาศนะคะ
नहीं इधर इधर हि, हिली में बस यही है, और कहीं नहीं है।
น้องก็สัมภาษณ์ทหารค่ะ
कस्टम कस्टम को लेकर।
ย้ายมาอยู่นานหรือยัง เป็นคนที่ไหน
मेरा बिहार पटना,
กันนี้คนอินเดียเขา
मैं नौकरी वहाँ पर है, कोलकाता में।
จะคุยกันได้นะคะ เขาจะไม่ถือ เขาจะไม่แบบว่า เออ อย่ามาถามเขา
अभी सिक्सटी वन का ऑडिट करने आया, अभी तो सेंट्रल स्कूल में कर रहे हैं, उसके बाद अभी sixty one बटालियन में जाना है
นะ เป็นคนที่ไหน อะไรเงี้ยถามได้ ไม่มีปัญหานะคะ นี่
एक तारीख से।
เดี๋ยวก็ถึง
आपका राजस्थान के रहने वाले हो?
ตา
यहाँ कब से हैं आप?
คนที่จะผ่านบ้างนะคะ แล้วหิ้วกระเป๋ากันมา ไปรอตรวจเช็คเข้าคิว แค่ผ่านประตูตรงนี้เข้าไปก็เข้าไปอีกประเทศหนึ่งแล้วอะที่อินเดียเนี่ยมี border คือมีชายแดนติดกับประเทศอื่นทั้งหมด เจ็ด ประเทศนะคะ มีได้แก่อัฟกานิสถาน ปากีสถาน จีน เนปาล ภูฏาน พม่า บังคลาเทศ และทางใต้ก็จะเป็นศรีลังกา แล้วก็มาลดีฟ คือรอบด้านมีติดชายแดนหมดนะคะ แล้วประเทศมันใหญ่อะ มันก็หลายประเทศแหละเนาะมาอีกแล้วรถบรรทุก เนี่ยค่ะ หน้าที่ของ ทหารนะคะ ก็ ทั้งวัน ตรวจเช็คอยู่แบบนี้ ถามว่าเราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย หรือว่าจะในฐานะนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ ตรงส่วนนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็น เพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ย เราจะไม่ค่อยผ่านทางชายแดน ทางประตูแบบนี้เราจะไปทาง อากาศเป็นหลักนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ น้องนะคะที่ เอื้อเฟื้อคลิปมาให้ ทำให้ได้เห็นบรรยากาศชายแดนแบบนี้กัน Welcome to India อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งละ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นชายแดนอินเดียบังคลาเทศนะคะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นปากีสถานอะ จะเข้มกว่านี้เยอะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ